วันนี้เราจะมาทำหมูผัดโหระพากัน ของที่เตรียมก็คือหมู ฉันใช้นิดเดียว ส่วนอันนี้เป็นแครอทกับหอมหัวใหญ่ที่เหลืออยู่ ถ้ายังไม่ซอย ปกติฉันจะใส่เป็นแค่หอมหัวใหญ่ หั่นเป็นชิ้นๆ ไม่ได้ต้องละเอียดขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้มันเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เอาให้หมด แล้วก็มีโหระพา โหระพานะ ไม่ใช่กะเพรา อืม ส่วนนี้เป็นกระเทียม กระเทียมก็เอาไปตำก่อน ไม่ต้องละเอียดมาก พริกใช้กรรไกรตัดหรือมีดซอยเป็นชิ้นแบบนี้ อืม ไม่ต้องตำก็ได้ เพื่อความสวยงาม แล้วเครื่องปรุงที่ใช้ก็มีอย่างเดียวเลย ก็คือซอสน้ำมันหอย ไม่รู้ของเธอใช้แบบไหน ต่างประเทศมีไหม น้ำมันก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอก ตัวเดิม ก่อนอื่นเราก็เปิดเตา ตั้งไฟ เราจะใช้ไฟเบา ใส่น้ำมันลงไป ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แล้วก็เอากระเทียมที่ตำมาใส่ลงไป พริกแดงก็คือพริกสดนี่แหละ ฉันใช้สี่เม็ด ต้องหาตะหลิวแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะให้กระเทียมมันออกสีเหลืองหน่อยๆก่อน แล้วค่อยใส่หมูลงไป อันนี้ที่ฉันใช้เป็นหอมหัวใหญ่กับตัวแครอทเพื่อที่จะให้ความหวานมาช่วย เราจะไม่ใส่น้ำตาล เอาความหวานจากธรรมชาตินี่แหละ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เอาให้กระเทียมเหลืองๆก่อนนะหอมแล้วหอมแล้วซอสหอยนางรม เราจะใช้ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะกับครึ่งหนึ่ง จากนั้นใส่หมูลงไป เยอะไปไหมเนี่ยหมู ไม่ค่อยถนัดนะ ทำมือเดียว ขาตั้งกล้องเขาหายไปไหนไม่รู้ เธอเห็นไหม เก็บห้องให้ฉันอะ นี่เราเพิ่มไฟแรงได้เลย ตอนแรกเราตั้งไฟเบาเพื่อ ไม่ให้กระเทียมมันไหม้ อีกครั้ง อ่า มาแล้ว ไฟแรงนิดนึง ผัดหมูเข้าไป ผัดหมูเข้าไป ไม่ใช่ไม่มีกระทะใหญ่นะ แต่ว่าฉันถนัดใช้กระทะเล็กอันนี้ จากนั้นเบาไฟนิดนึง ดับไปเลยก็ได้ เราจะใส่น้ำเปล่า ลงไปเล็กน้อย ใส่ซอส หอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เฮ้ย นี่ หนึ่ง สอง ใส่ไปสองช้อนโต๊ะเลยก็ได้นะ ช้อนซุปนี่แหละ ช้อนโต๊ะ เรียกดูดี เปิดไฟอีกรอบ ใช้ไฟแรงไปเลย คลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากันหน่อย มันเป็นต้มหมูปะเนี่ย ใส่ หอมหัวใหญ่กับแครอทที่เตรียมไว้ เป็นเชฟมือหนึ่งแล้วเนี่ย เพราะอีกมือหนึ่งถือกล้อง ใช้เทคนิค ใส่โหระพาลงไปโหระพาที่เตรียมไว้ขยุ่มลงไปเลย ครับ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  แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่ก็คือ พริกไทย เพิ่มความเผ็ดความร้อนความหอม โอ้ยหอมว่ะ บอกเลยอยากให้เธอแบบ มาอยู่ตรงนี้มากเลย ต้องหยิบพริกไทยก่อน ได้แล้ว ใส่พริกไทยเล็กน้อย เทคนิคเดิม เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย กล้องมันไม่ค่อยชัดนะ ปิดไฟได้เลย ถ้าไม่แน่ใจเราก็ชิมก่อน อืมรสชาติเนี้ยโอเคละ แซ่บไม่ต้องปรุงละ มันได้ความหวานอยู่แล้วน้ำตาลไม่ต้องใส่ แต่เขาจัดใส่จานก่อน